โอเคครับครับสวัสดีคุณครับ ช่องพี่ภูมิมาแล้วนี่กินขนมฟักทองอร่อยๆครับ1 นาทีดูกันกดไลค์ subscribe กดแชร์ติดตามด้วย โอเคก็มาแล้วครับขนมฟักทองสุดอร่อย ตักสามคำก็หมดแล้วครับน้องๆดูไว้ ว่าอร่อยขนาดไหนอะครับ ยำยำอร่อยจัด ได้อยู่แล้วครับ เด็กๆดูไว้ ไปทำตามได้นะครับ
แม่งมือลม หม้อแกงไผ่
แต่ว่ามันให้น้อยไปเฮีย น้อยชิบหายตักคำเดียวหมดแล้วจริงๆ ถ้วย20แพงชิบหายกล่อง20แพงจัด
แล้ว กินคำ
โอเคมากินคำท้ายดีกว่าน้องๆงำอร่อยอะครับ อร่อยจัดน้องๆโอเคครับชอบนี้กดไลค์กดแชร์ วันนี้เราก่อนบ๊ายบาย